พูดถึงเรื่องของโรคด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมาดูในส่วนของคนค่ะ ตอนเด็กๆนะคะเชื่อว่าเราก็ได้รับการฉีดวัคซีนกันมาแล้วนะคะโดยเฉพาะวัคซีนวัคซีนพื้นฐานนะคะอย่างเช่นโรคคอตีบแล้วก็บาดทะยักแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าปัจจุบันนั้นกระทรวงสาธารณสุขนะคะให้มีการฉีดวัคซีนบาดทะยักเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันในเด็กตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปหญิงตั้งครรภ์รวมไปถึงผู้ใหญ่เพื่อลดความเสี่ยงนะคะของโรคติดต่อสาเหตุหนึ่งนั้นมาจากการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวที่มีจำนวนมากขึ้นด้วยหลายหน่วยงานก็ต้องระดมกำลังในการที่จะหาแนวทางป้องกันเรื่องนี้ติดตามรายละเอียดได้จาก Scoop องค์การเภสัชกรรมค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากเข้าสู่ประเทศไทย นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขไทย จึงได้ให้ความสำคัญในการเตรียมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคต่างๆ ที่อาจกลับมาเกิดขึ้นได้อีก หนึ่งในนั้นคือการเตรียมการป้องกันโรคคอตีบ และบาดทะยักสำหรับทุกกลุ่มอายุนอกเหนือจากเด็กทารก โดยในส่วนขององค์การเภสัชกรรม ได้ให้การสนับสนุนนโยบายดังกล่าว ด้วยการศึกษาวิจัยและพัฒนากระบวนการผลิตวัคซีนโรคคอตีบและบาดทะยักระดับต้นน้ำ ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
องค์การเภสัชกรรมนะครับได้เริ่มโครงการวิจัยและพัฒนากระบวนการผลิตแอนติเจนเชื้อคอตีบแล้วก็บาดทะยักระดับต้นน้ำนะฮะเพื่อใช้ผลิตเป็นวัคซีนสูตรผสมนะฮะของ วัคซีนโรคคอตีบบาดทะยักนะครับและอาจจะรวมไปถึงวัคซีนไอกรนแล้วก็ตับอักเสบบีได้ในอนาคตนะครับซึ่งคาดว่างานวิจัยเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นประมาณช่วงเดือนเมษายนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับจากนั้นก็จะเป็นการทดลองในระดับกึ่งอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นการศึกษาในระดับพรีคลินิกในสัตว์ทดลองแล้วก็คลินิกในคนต่อไปครับการวิจัยนี้นะครับก็เป็นการใช้เทคโนโลยีการเลี้ยงเชื้อเพื่อให้ได้แอนติเจนของวัคซีนโดยการใช้ถังปฏิกรณ์ชีวภาพนะฮะซึ่งเราสามารถควบคุมปัจจัยในการเลี้ยงได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ
โครงการนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านวัคซีนของประเทศแล้ว โครงการวัคซีนเหล่านี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี เพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลทางด้านการผลิตวัคซีนระดับต้นน้ำ ด้วยบุคลากรคนไทยเราเอง และบุคลากรเหล่านี้จะเป็นผู้ขับเคลื่อนการผลิตชีวเภสัชภัณฑ์จากเซลล์ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน